สวัสดีแฟนเพจคนบางนาคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน มิ้นนะครับมิ้นนิวบาร์เบอร์ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับมิ้นมิวบาร์เบอร์นะครับ ก็ อยู่บริเวณ ตรงข้ามเซเว่นธนาคารกรุงศรีนี่นะครับ อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็คนเนี้ยคือร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่ผม มาตัดผมประจำเลย คือจะตัดต้องตัดร้านเนี้ยเพราะว่าเนี่ยผมมาหนวดเยอะ แล้วก็เขาโกนหนวดเอี่ยมเนาะแล้วก็เขากันโกงกันคิ้วอะไรให้ด้วยเนี่ยกันตรงเนี้ยให้ ซึ่งผมชอบนะ แล้วเขาก็คือโกนแล้วหนวดมันเอี่ยมแล้วก็ไม่เจ็บ ต้องลองมาดูนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าหลังตัดผมแล้วจะเป็นยังไง อันนี้ก็ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ ก็นี้เข้ามาในร้านแล้วครับ อันนี้ก็ พี่หม่องนะครับ เจ้าของร้านนะครับ พี่หม่องตัดมากี่ปีแล้วครับ
30 ปีแล้วครับ
30 ปีนะครับ อยู่บางมูนาค
ครับ
ครับ อยู่บางมูนาคนะครับ เป็นคนที่นี่เลย
ได้เมียที่นี่ครับ
ได้เมียที่นี่เป็นคนที่ไหนนะครับ
ครับ อ่างทองครับ
เป็นคน ผมเนี่ยจะบอกว่าไม่ได้อวยนะอันนี้คือผมเนี่ยลูกค้าประจำพี่หม่องก็คือตัดมาเป็นปีละ คือไปตัดที่ไหนโกนหนวดที่ไหนก็ไม่เอี่ยมเท่าที่นี่เดี๋ยวมาดูนะว่าวันนี้ ตัดอันนี้ตอนนี้คือสภาพเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูตอนตัดเสร็จเราจะเป็นไง ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับดู กับเมื่อกี้นะครับ คนละเรื่องเลยนะครับนี่ร้านพี่หม่องนะครับ นี่ก็มีมือขวามือซ้ายด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ช่างบูมนะครับ สายวินเทจต้องมานะครับ แล้วก็นี่ ชื่ออะไรนะครับ อันนี้คนหนึ่ง ครับนี่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ อีกหนึ่งร้าน อันนี้เป็นร้านที่ ถูกใจมากนะครับ ก็ต้องมาประจำเลยนะว่าขอบคุณพี่หม่องด้วยนะครับครับ ก็สำหรับร้าน มิ้นแอนด์มิว บาร์เบอร์นะครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามเซเว่นกรุงศรีนะครับ สาขาบางมูนาคนะครับ ถ้าใครไม่เคยมา ก็เข้ามาเส้นตลาดก็อยู่ตรงข้ามเซเว่นกรุงศรีร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ ตามรูปที่ผมโพสต์เอาไว้ก็ฝากไว้นะครับ อีกหนึ่งร้านเนาะแล้วก็มาคอยรับชมกันนะครับ ว่าคลิปหน้านะครับแอดแมนมอสจะพาไปชม พาไปชิม พาไปรีวิวอะไรกันนะครับ ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพจคนบางนาคนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ มาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ